สิยำปลาทูจ้ะพี่น้อง ปลาทู ตะไคร้จ้ะ ต้นหอมจ้ะ มะนาวจ้ะ สามสี่ก็พอจ้ะพี่น้อง มะนาวมันส้มส้ม น้ำดีคือหยัง พริก เครื่องลาบ เครื่องปรุงลาบ ของชาวเหนือจ้ะพี่น้อง ก็สิเผ็ดเผ็ดจ้ะพี่น้อง มะนาวหน่วยครึ่ง ใส่น้ำปลาจ้ะพี่นี่ มื้อนี้พี่น้อง น้ำปลาช้อนหนึ่งก็พอจ้ะพี่น้อง ย้านมันเค็ม จ้ะพี่น้อง ยายซิมมันก่อนพี่น้อง เปรี้ยวตามเลย ขนาดสามสี่พี่น้องเอ้ย สามสี่สี่ ยายก็สิมีผัก เดี๋ยวยายเอาจานมาใส่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ยำปลาทูยาย จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง ก็ยายก็สิแต่งด้วยสะระแหน่จ้ะ จ้ะ นี่ก็ผักแกล้มยายก็สิมีผักขา ผักสลัดจ้ะพี่น้อง ก็สิมีขิงจ้ะพี่น้อง ขิงจ้ะพี่น้อง ขิง ขิง ขิงซอยใหญ่ แค่นี้ก็พอจ้ะพี่น้อง แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง ยำปลาทูหรือลาบปลาทูของยาย ใส่เครื่องนี่จ้ะพี่น้อง แซ่บๆ จ้าพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจยายเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ